สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่น้องก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้นะครับแนวทางก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆเนาะถือว่าเดินดีนะครับลาวกาชาดให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกหกหกสี่เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ไม่มาใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกสี่นะครับ มาเด่นรองนะครับพี่ๆเน้นสี่ห้าเนาะเข้ามาหกสี่นะครับ ส่วนดาวโจนส์ วี ไอ พี ให้สามกับเก้าผลที่ออกแปดเก้าสามกับหกแปดเนาะใครรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่เก้าสามเนาะเด่นมาคู่กันเลยนะครับผม ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับให้สี่กับห้าผลที่ออกแปดหกสี่สี่แปดนะครับพี่น้องของเราเสียดายรอบนี้ตัวเจาะไม่มาแต่ท่านใดเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเนี่ย นะครับ เด้งบนเด้งล่างนะครับ สายรูดเนาะถือว่าปังๆนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางในค่ำคืนวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตาม ขอให้แนวทางเนาะปังๆเฮงๆนะครับ กาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ เลขเก้ากับเลขสาม รูดที่เก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามตัวสามเก้าเจ็ดนะครับ นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับคืนนี้ให้ไปที่เลขแปดกับเลขสอง สายรูดให้ไปที่เลขแปดนะครับ แปดศูนย์ แปดสอง แปดเก้า สองศูนย์ สองสาม สองเก้า สามตัวนะครับสองแปดศูนย์นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับคืนนี้วันที่แปดเนาะ หุ้นดาวโจนส์ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขแปดนะครับรูดที่ รูดที่แปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด สามตัวนะครับศูนย์แปดเจ็ดนะครับ ก็ นะครับผมตัวเน้นตัวเจาะนะครับจะประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้แนวทางนะครับในค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆ โชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับผมสวัสดีครับ